สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะพบกับรายการตราชูคู่ชาวบ้านนะคะ ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มนะคะ แล้วก็กับดิฉันนะคะสาลินีผู้รุ่งเรืองผลนะคะ รายการตราชูคู่ชาวบ้านจัดทำโดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ จะเห็นว่าวันนี้ดิฉันมาคนเดียวนะคะ เนื่องจากว่าทีมงานของเรากำลังขมักเขม้นคร่ำเคร่งกับการสอบปลายภาคนะคะ เป็นภาค ที่1นะคะของปีการศึกษา 2556 นะคะ ซึ่งก็ต้องนะคะมาเป็นผู้ดำเนินรายการแทนทีมงานซะก่อนนะคะ ซึ่งจริงๆดิฉันเองก็อยู่ในทีมงานด้วยเช่นกันนะคะ แต่สังเกตว่าดิฉันจะมาในช่วงเวลาที่ทีมงานส่วนใหญ่เขาสอบกันนะคะ ในวันนี้เราก็ด้วยบรรยากาศที่มันสบายนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วง ปลายฝนต้นหนาวหรือเปล่าดิฉันไม่แน่ใจนะคะ ในบางวันเนี่ยก็รู้สึกว่าอย่างเมื่อวานนะคะ จะรู้สึกได้เลยว่าเอ๊ะลมหนาวเนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้ก็คือวันอังคารนะที่ออกเทปนี่จะวันพุธนะคะ เดี๋ยวจะงงว่าวันศุกร์ <laughs> ก็อากาศมันจะดีนะคะ ก็คือเหมือนลมหนาวเลยนะคะ รู้สึกว่าโอ้ยสดชื่นจังเลยนะคะ แล้วก็แต่บางวันก็มีฝนสลับนะคะ ซึ่งก็เป็นห่วงเหมือนกันนะคะ ว่าคุณผู้ฟังเองก็ต้องระมัดระวังนะคะ สุขภาพกับอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะคะ ต้องปรับตัวให้ทันกับสภาพอากาศนะคะ บางครั้งนี่ดิฉันก็แบบเช้ามานี่เตรียมชุดไม่ถูกเหมือนกันนะคะวันนี้ว่าจะเอ๊ะจะหนาวไหมเอ๊ะหรือว่าจะร้อนนะคะ แต่ละวันเราไม่สามารถกะการได้เลยนะคะ ตรงนั้นค่ะ บรรยากาศสบายๆแต่ว่าเรื่องอาจจะค่อนข้าง เครียดนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ไม่ไกลจาก ตัวเราเลยก็คือวันนี้อยากจะมาทำความเข้าใจและ ให้รายละเอียดในเรื่องของความผิดฐานทำร้ายร่างกายนะคะ ซึ่งทุกท่านก็คงได้ยินแล้วอ๋ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะได้ยินบ่อยๆด้วยนะคะตามหน้าหนังสือพิมพ์ตามข่าวเงี้ยนะคะ มันก็จะมีการทำร้ายร่างกายหรือการกระทำความผิดในลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ ซึ่งในทางกฎหมายเนี่ยเขามีการแบ่งลักษณะของการกระทำความผิดที่ว่าทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะถูกบัญญัติอยู่ในประมวลกฎหมายอาญานะคะในเรื่องของความผิดฐานทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะ ในมาตราแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะคะ ซึ่งมีบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญาว่าผู้ใดทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจของผู้อื่นนั้นนะคะ ผู้นั้นกระทำผิดฐานทำร้ายร่างกาย ระวังโทษก็มีนะคะ คือจำคุกไม่เกิน2ปี หรือปรับไม่เกิน 4,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะนะคะ ทีนี้ การทำร้ายเนี่ยนะคะ จะเห็นว่ามันจะต้องส่งผลให้เกิดอันตรายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันตรายแก่ทางร่างกายหรือจิตใจก็ตามนะคะในทางร่างกายก็เชื่อว่าทุกท่านก็คงจะรู้สึกว่าอ๋อแน่นอนถ้าร่างกายเนี่ยได้รับเกิดบาดแผลนะคะได้รับความเจ็บปวดนะคะก็ถือว่าเกิดอันตรายแก่กายแล้วนะคะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยว่าบางทีเป็นคดีนะคะแล้วแนวคำตัดสินของศาลที่ออกมาในความรู้สึกของเราบางทีเราไปจับตรงนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะน่าจะเป็นอันตรายแก่กายได้แล้วแต่ในบางคดีศาลก็ตัดสินออกมาว่ายังไม่ถึงขนาดเป็นอันตรายแก่กายนะคะ ในตัวอย่างที่ฉันเอามาด้วยนะคะตรงนี้ก็คือ มันจะมีตัวอย่างที่ว่านะคะก็คืออย่างกรณีที่ ฝ่ายหนึ่งชกอีกฝ่ายหนึ่งล้มลงเนี่ยนะคะ แล้วก็ฝ่ายที่ได้รับความเสียหายเนี่ยเขาก็ได้รับการชกล้มลงไปแล้วทีนี้ศีรษะเนี่ยไปได้รับความกระทบกระเทือนนะคะทำให้ต้องรักษาตัวอยู่ประมาณ10วันเศษนะคะแล้วก็มีแผลภายนอกเป็นลักษณะเป็นรอยบวมนะคะลักษณะนี้ก็ในทางคดีก็ถือว่าเป็นการเป็นอันตรายแก่ร่างกายแล้วนะคะหรือว่าคนสองคนเนี่ยร่วมกันรุมเตะผู้เสียหายนะคะแล้วก็มีบาดแผลนะคะเป็นรอยถลอกแล้วก็เขียวช้ำบริเวณลิ้นปี่นะคะหน้าท้องเนี่ยนูนขึ้นมานะคะเวลากดบริเวณหน้าท้องก็เจ็บๆนะคะใช้เวลารักษาประมาณ15วันหายอันนี้ศาลก็บอกว่าถือว่าเป็นอันตรายแก่กายนะคะที่เคยตัดสินมานะคะ หรืออีกคดีหนึ่งก็บอกว่า สภาพร่างกายเนี่ยคือแผลริมฝีปากช้ำบวมนะคะแก้มปวดบวมข้อเท้าเคล็ดนะคะปวดคอด้านหลังปวดกล้ามเนื้อบริเวณอกรักษาประมาณ5วันนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอันตรายแก่กายแล้วนะคะ หรือใช้ไม้ตีมีรอยช้ำบริเวณท้ายทอยนะคะใช้เวลารักษาประมาณ5วันอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เขาบอกว่าเป็นการใช้อาวุธทำร้ายบริเวณอวัยวะสำคัญท้ายทอยนี่ถือว่าเป็นอวัยวะสำคัญนะคะเพราะนี้ก็ถือว่าเป็นอันตรายแก่กายได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าในบางเรื่องเนี่ยที่แบบว่าดิฉันเองก็รู้สึกสะดุดนิดนึงนะคะแต่ว่าในทางคดีเขาก็ถือว่า ไม่ถึงกับเป็นอันตรายแก่กายนะคะอย่างเช่น การใช้เท้าเตะและถีบเนาะผู้เสียหายมีบาดแผลที่ดั้งจมูกเล็กน้อยเท่าประมาณเมล็ดข้าวเปลือกนะคะก็ประมาณนึกถึงเมล็ดข้าวเปลือกข้าวสารออกใช่ไหมคะก็ประมาณนั้นแล้วก็หางคิ้วซ้ายเนี่ยถลอกเล็กน้อยนะคะแล้วที่ใบหูขวาช้ำเล็กน้อยเขาบอกรักษา2วันหายอันนี้ในทางคดีเขาบอกว่ายังไม่ถึงขั้นเกิดอันตรายแก่กาย หรือจิตใจนะคะ ถัดมาก็จะมีกรณีที่ว่าเกิดรอยบาดเจ็บเพียงโหนกแก้มถลอก โตกลมประมาณสัก3เซนเข่าบวมโตกลมประมาณ5เซนนะคะข้อศอกหลังถลอกโตประมาณสัก5เซนนะคะรักษาประมาณ4วันหายในทางคดีก็บอกยังไม่ถือเป็นอันตรายแก่กายนะคะหรืออีกอันนึงนี่น่าสนใจกว่านั้นคือใช้กำลังทำร้ายภรรยาของตนนะคะแม้จะมีแผล6แห่ง ก็เป็นเพียงรอยช้ำนะคะไม่ปรากฏว่าใหญ่โตขนาดไหนและอาจรักษาให้หายได้ภายใน5วันไม่ถือว่าเป็นอันตรายแก่กายหรือจิตใจ มันก็ต้องดิฉันก็คิดนะบางทีมัน ในความรู้สึกเราน่าจะอันตรายแก่กายแล้วเนาะแต่ในทางคดีเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่า ตอนนั้นยังไม่มีพระราชบัญญัติ เขาเรียกป้องกันการกระทำความรุนแรงในครอบครัวเนาะซึ่งทำให้เวลาที่สามีทำร้ายภรรยาเนี่ยอย่างตัวอย่างคดีหลังเนี่ยนะคะสามีทำร้ายภรรยาเนี่ยมันเป็นการยอมความกันไม่ได้ความผิดฐานทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นศาลอาจจะคำนึงในเรื่องนี้ด้วยนะคะไม่งั้นถ้าลงโทษว่าผิด ฐานทำร้ายร่างกายนะคะแก่ให้เกิดอันตรายแก่กายเนี่ย มันยอมความกันไม่ได้มันก็กลายเป็นคดีติดตัวเหมือนกันก็อาจจะต้องมองในหลายๆบริบทนะคะ คือก่อนที่ตัดสินอะไรออกมานะคะก็คิดว่าตรงนั้นด้วยนะคะมีส่วนทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมบางครั้งก็รู้สึกว่าน่าจะบาดเจ็บแล้วนะเนาะแต่ทำไมไม่ถือเป็นอันตรายแก่กายนะคะ ทีนี้ในความผิดฐานทำร้ายร่างกายเนี่ยไม่ได้มองแค่เฉพาะอันตรายแก่กายนะคะแต่ยังมองไปถึงอันตรายแก่จิตใจด้วยนะคะ ทีนี้คำว่าอันตรายแก่จิตใจในทางกฎหมายอาญาเนี่ย ไม่ได้หมายถึงการทำร้ายและทำให้เกิด ในเรื่องของเสียความรู้สึกหรือว่าความรู้สึกมันเป็นด้านลบอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่เกี่ยวกับการกระทบกระเทือนจิตใจในทางด้านอารมณ์เช่นทำให้บุคคลคนนั้นเนี่ยที่ถูกทำร้ายจิตใจเขาเกิดอารมณ์โกรธ เกิดความอับอายเกิดความเสียใจเศร้าโศกอย่างเงี้ยอย่างนี้ในทางกฎหมายอาญาไม่ถือว่าเป็นการทำร้ายจิตใจนะคะแต่การทำร้ายให้เกิดอันตรายแก่จิตใจเนี่ยในทางกฎหมายเช่นนะคะคือการทำให้ผู้ที่ถูกกระทำนะคะหรือผู้ได้รับความเสียหายเนี่ยเขาสติฟั่นเฟือนไปเลย นะคะหรือว่าจิตใจอยู่ในสภาพหวาดผวานะคะหรือบางครั้งเนี่ยหมดสติไปไม่รู้สึกตัวเป็นเวลานานเลยนะคะก็ต้องลุ้นว่าจะฟื้นเมื่อไหร่อย่างเงี้ยลักษณะนี้อาจจะอยู่ในความหมายของการทำอันตรายแก่จิตใจได้แล้วนะคะ ก็มีตัวอย่างนะคะเกี่ยวกับการทำอันตรายแก่จิตใจเนี่ยก็คือมันมีคดีหนึ่งนะคะที่ว่ามีการเอาใบไม้เบื่อเมานะคะมือมันคงมีสารอะไรสักอย่างนึงในใบไม้ชนิดนี้นะคะไปปนในไข่ทอด เนาะแล้วก็เอาไปทอดให้ผู้เสียหายกินนะคะ พอเขากินแล้วเขาก็เกิดมีอาการวิงเวียนคลื่นไส้นะคะ ซึ่ง คนที่กินเข้าไปเนี่ย มีคนนึงเป็นเด็กใช่ไหมคะพอกินแล้วมันไม่ใช่แค่คลื่นไส้นะแต่ถึงขนาดไม่ได้สติเลยอาการคลุ้มคลั่งคล้ายเป็นบ้าอยู่15ชั่วโมงนะคะแล้วค่อยหายแต่ในทางคดีเขาก็มองว่าเป็นอันตรายแก่จิตใจของเด็กคนนั้นแล้วนะคะเพราะจะเห็นว่ามันทำให้สภาพ ความคิดหรือว่าไม่สามารถควบคุมทางด้านสติหรืออะไรพวกนี้นะคะตรงนี้อาจจะถือว่ากระทบกระเทือนทางด้านจิตใจแหละนะคะอาจจะเกี่ยวกับการสั่งการของสมองอะไรเงี้ยก็ได้นะคะแต่ว่าไม่ใช่เรื่องของความรู้สึกแน่ๆนะคะในเรื่องนี้ ทีนี้ ในเรื่องของฐานทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะ จะมี การบัญญัติโทษที่เป็น เหตุฉกรรจ์ด้วยก็คือหมายความว่าถ้าไปเข้าเงื่อนไขนะคะที่เป็นการทำร้ายในลักษณะต่างๆดังต่อไปนี้เนี่ยทางกฎหมายก็ให้รับโทษหนักขึ้นนะคะก็คือจากเมื่อกี้โทษจำคุกไม่เกิน2ปีเนี่ยนะคะหรือปรับไม่เกิน 4,000 บาทเนี่ยก็จะเป็นจำคุกไม่เกิน3ปีคือหนักขึ้นมาละหรือปรับไม่เกิน 6,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะนะคะ ซึ่งในกรณีนี้เหตุฉกรรจ์ก็ได้แก่อะไรบ้างนะคะก็คือทำร้ายบุพการีนะคะการทำร้ายปู่ย่าตายายพ่อแม่นี่ถือว่าเป็นการทำร้ายบุพการีแล้วนะคะซึ่งก็ต้องรับโทษหนักขึ้นตามที่บอกนะคะหรือการทำร้ายเจ้าพนักงานนะคะในการที่เขาทำตามหน้าที่เช่นตำรวจจะมาจับเพราะเราทำผิดแล้วเราไปชกหน้าตำรวจลักษณะเนี่ยนะคะ อาจจะเข้าข่ายที่เป็นเหตุฉกรรจ์รับโทษหนักขึ้นฐานทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานได้นะคะหรือพวกอาสาสมัครช่วยเหลือตำรวจจับผู้ร้ายอย่างเงี้ยนะคะแล้วผู้ร้ายหันมาทำร้ายร่างกายของผู้ที่ช่วยเหลือตำรวจอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าต้องรับโทษหนักขึ้นได้เหมือนกันนะคะหรือการทำร้ายเนี่ยมีการวางแผนมาก่อนนะคะเขาเรียกว่าทำร้ายผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะไม่ใช่ว่าเจอหน้าแล้วไม่ทันได้คิดอะไรก่อนหน้านี้แล้วเกิดอารมณ์โมโหแล้วชกกันเดี๋ยวนั้นอันนี้ถือว่าไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อนแต่ไตร่ตรองไว้ก่อนคืออาจจะวางแผนมาจากบ้านวันนี้ตั้งใจจะไปทำร้ายในกออย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยคือถือว่าไตร่ตรองไว้ก่อนก็อาจจะต้องรับโทษหนักขึ้นนะคะหรือการทำร้ายผู้อื่นโดยทรมานหรือโดยกระทำทารุณโหดร้ายนะคะค่อยๆเฉือนเนื้อทีละนิด ยังไม่ได้ฆ่านะคะอันนี้อาจจะถือว่ากระทำทารุณโหดร้ายได้นะคะหรือว่าในการทำร้ายผู้อื่นเพื่อตระเตรียมการหรือเพื่อความสะดวกในการที่จะกระทำความผิดอย่างอื่นนะคะ เช่นอะไรเอ่ยทำร้ายพ่อจะฉุดลูกสาวเขาอย่างเงี้ยนะคะเพื่อไปกระทำอนาจารหรือไปข่มขืนก็ตามลักษณะนี้ก็จะเห็นว่าเข้าลักษณะทำร้ายผู้อื่นเพื่อตระเตรียมการหรือเพื่อสะดวกความสะดวกในการที่จะกระทำผิดฐานอื่นได้นะคะ หรือการทำร้ายผู้อื่นเพื่อจะเอาหรือเอาไว้ซึ่งประโยชน์อันเกิดแต่การที่ตนได้ทำผิดอื่นนะคะเพื่อปกปิดความผิดอื่นของตนก็ได้หรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดอื่นที่ตนได้กระทำไว้นะคะ สมมติว่าเนี่ยอยู่แก๊งค้ายาด้วยกันเลยนะคะแต่ทีนี้ก็อยากได้ผลประโยชน์ไว้คนเดียวก็อาจจะ ทำร้ายร่างกายพรรคพวกจนสลบไปแล้วก็ ชิงเอาเงินที่ได้จากการค้ายาเนี่ยไปคนเดียวเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือประเภททำร้ายแล้วก็ให้เขาเหมือนกับ นะไปทำร้ายร่างกายเขาแล้วก็เพื่อจะให้เขาไม่สามารถมาเป็นพยานได้ไม่ถึงขั้นที่ฆ่าเขานะคะแต่อาจจะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถมา เป็นพยานได้ในคดีบางคดีอย่างเช่นคดียาเสพติดก็ได้นะก็ถือว่าปกปิดความผิดอื่นของตนก็ได้นะคะพวกนี้จะเป็นเหตุให้รับโทษหนักขึ้นนะคะคือจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 6,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ค่ะเป็นไงคะในช่วงแรกของรายการนะคะ ก็จะเจอฐานทำร้ายร่างกายให้เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจนะคะตรงนี้ก็ผ่านไปแล้วในช่วงแรกนะคะทีนี้อยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยพักฟังเพลงกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อในช่วงที่2อันนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของการทำร้ายอยู่เหมือนเดิมนะคะเพียงแต่มันมีอีกฐานหนึ่งที่บัญญัติเข้ามาให้ผู้กระทำเนี่ยก็ต้องมีความผิดที่หนักขึ้นไปอีกนะคะ แต่ตอนนี้อยากให้ไปฟังเพลงเพราะๆกันก่อนนะคะแล้วค่อยมาเจอกันในช่วงที่2ของรายการค่ะ หลังจากพักฟังเพลงเพราะๆแล้วนะคะก็มาสู่ช่วงที่2ของรายการเลยนะคะยังคงอยู่ในความผิดฐานทำร้ายร่างกายนะคะเพียงแต่ว่าในที่บอกว่าเป็นฐานที่ต้องรับโทษหนักขึ้นหรือถือว่าความผิดมันหนักขึ้นมาอีกก็คือว่า ในก่อนเบรกเราพูดถึงผลที่ทำให้เกิดการทำร้ายร่างกายนะทำให้เกิดผลคืออันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจใช่ไหมคะแต่ทีนี้ถ้าผลมันเกิดไม่ใช่แค่อันตรายระดับธรรมดาขอใช้คำนี้นะคะแต่เป็นอันตรายสาหัสนะคะซึ่งกฎหมายเนี่ยก็มีโทษที่หนักขึ้นไปอีกก็คือจำคุกตั้งแต่6เดือนถึง10ปีนะคะ การทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสเนี่ยจะมีเกณฑ์บัญญัติไว้อยู่ในกฎหมายอาญาเหมือนกันนะคะว่ากรณีใดบ้างที่ถือว่าเป็นอันตรายสาหัสนะคะเรามาดูทีละกรณีเลยนะคะอันแรกก็คือตาบอดนะคะตาบอดนี่คือสูญเสียการมองเห็นเป็นลักษณะถาวรเลยนะคะไม่ใช่ว่าบอดแค่ชั่วขณะหนึ่งประสาทตายังต้องพักฟื้นแต่ว่าถึงเวลาก็กลับมามองเห็นได้อันนี้ยังไม่อยู่ในความหมายนี้นะคะตาบอด หูหนวกนี่ก็คือสูญเสียความสามารถในการได้ยินเสียงตลอดไปเหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าลักษณะของหูอาจจะยังมีครบนะคะอันนี้ไม่เป็นไรแต่สูญเสียความสามารถในการรับฟังได้ยินอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าอยู่ในความหมายของคำว่าหูหนวกแล้วนะคะ ลิ้นขาดจะขาดบางส่วนจะขาดทั้งหมดได้หมดนะคะก็ถือว่าลิ้นขาดได้ละนะคะ หรืออีกอันนึงกฎหมายใช้คำว่าเสียคานประสาทคานประสาทในที่นี้สะกดคอระฆังนะคะสระอานอหนูแล้วก็ประสาทก็ปรสระประสาททั่วไปเนี่ยนะคะแต่คานนี่ในความหมายนี่คือคำว่าคานประสาทก็คือเสียความสามารถในการดมกลิ่นนะคะโดยไม่คำนึงว่าจมูกยังอยู่กับใบหน้าหรือเปล่านะ พูดแล้วนึกถึงภาพหนึ่งที่ว่า มีข่าวว่าคนจีนไปเกิดอุบัติเหตุ เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะได้ยินข่าวหรือเห็นภาพมาก่อนหน้านี้เลยฉันรู้สึกแปลกดีเหมือนกันเนาะคือเขาก็จมูกเขาก็ขาดไปอ่ะเนาะเหมือนกับหลุดไปหรือเปล่าเนี่ยนะคะทีนี้ศัลยแพทย์เนี่ยก็เก่งมากก็เลยหาช่องทางยังไงไม่รู้ว่าเอาจมูกไปแปะตรงหน้าผากนะคะไปหาในเว็บไซต์ได้นะคะมันจะมีภาพอยู่เพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้ก็จะมีลักษณะประหลาดคือจมูกเขาเนี่ยไปอยู่บนหน้าผากแทนนะคะก็ดูแปลกตาไปอีกแบบนึงแต่ถ้าเขายังดมกลิ่นได้ก็ยังไม่อยู่ในความหมายของการเสียคานประสาทนะคะไม่ได้เกี่ยวกับจมูกหายเนาะแต่ที่ถัดมาเนี่ยคือการเสียอวัยวะสืบพันธุ์หรือความสามารถในการสืบพันธุ์ก็อยู่ในความหมายของบาดเจ็บสาหัสได้นะคะ อวัยวะสืบพันธุ์ก็หมายถึงทั้งสองเพศเลยนะคะก็คืออวัยวะเพศของทั้งสองเพศไม่ว่าจะฝ่ายผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะคะและก็ยังรวมถึงอวัยวะภายในด้วยอย่างผู้หญิงเราก็จะมีมดลูกใช่ไหมคะถ้าทำให้มดลูกเนี่ย เสียสมรรถภาพของการที่จะ เกิดหรือว่ามดลูกเนี่ยสามารถที่จะมีบุตรได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอะไรพวกนี้นะคะก็ถือว่าเสียความสามารถ ในเสียวัสืบพันธุ์ได้นะคะหรือว่าการทำร้ายจนเขาเป็นหมันอย่างเงี้ยก็ถือว่าเสียความสามารถในการสืบพันธุ์ได้เหมือนกันในความหมายนี้ก็ถือว่าเป็นอันตรายสาหัสได้นะคะถัดมาคือการเสียแขนขามือเท้านิ้วหรืออวัยวะอื่นใดนะคะก็เป็นลักษณะพิกลพิการก็ได้หรือบางครั้งเนี่ย แขนอาจจะอยู่ครบนะคะแต่ว่าสมรรถภาพของการใช้งานเนี่ยมันไม่เป็นไปตามปกติไม่สามารถใช้การได้อย่างนี้ก็ถือว่าเสียแล้วนะคะเสียแขนแล้วนะคะก็อยู่ในความหมายของการ บาดเจ็บสาหัสได้นะคะส่วนคำว่าอวัยวะอื่นใดเขาเขียนไว้กว้างๆเพราะว่าร่างกายมนุษย์หรือร่างกายคนเราเนี่ยจะมีอวัยวะ เยอะมากนะคะไม่ได้มีแค่แขนขามือเท้าหรือนิ้วนะคะอย่างเช่นตับไตหัวใจได้หมดนะคะแม้กระทั่งในเรื่องของฟันซึ่ง ศาลก็เคยตัดสินว่าถ้าฟันร่วงหมดปากโทษทีนะคะฟันร่วงหมดปากเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอันตรายสาหัสได้แล้วนะคะแต่ถ้าฟันหักไปแค่สัก 2-3 ซี่อันนี้อาจจะแค่อันตรายระดับธรรมดานะคะแต่ยังไม่ถึงว่ากลับจะเป็นสาหัสนะคะ ถัดมาก็คือการทำให้คนที่รับความเสียหายเขาเสียโฉมที่กฎหมายใช้คำว่าหน้าเสียโฉมอย่างติดตัวด้วยนะคะนั่นก็คือ รักษาศัลยกรรมยังไงก็ไม่หายนั่นเองถาวรอย่างถาวรนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะมองเอาระยะใกล้ไกลของการมองด้วยเป็นเกณฑ์การมองว่าเอ๊ะอย่างนี้ถือว่าผู้เสียหายเสียโฉมหรือยังนะคะอันนี้มีตัวอย่างด้วยนะคะ ที่เคยบอกว่ายังไม่เสียโฉมอย่างเช่นแผลที่คิ้วเนี่ยนะคะกว้าง2อนุกระเบียดยาว1นิ้วเป็นแผลแตกนิดหน่อยอันนี้ถึงยังไม่ถึงกับเสียโฉมนะคะ หรือว่าตีผู้เสียหายที่โหนกแก้มนะคะเป็นเหตุให้แผลที่ถูกตีเนี่ยกลายเป็นติ่งเนื้องอกออกมาเท่าประมาณเมล็ดข้าวโพดนะคะแล้วก็สามารถหายได้เหมือนเนื้อเดิมภายใน7ปีศาลก็บอกว่าอันนี้ไม่ถือว่าน่าเสียโฉมอย่างติดตัวสังเกตว่ามันพอจะหายได้ภายในวันข้างหน้าเนี่ยนะคะนั้นอันนี้ก็ยังไม่ถือว่าน่าเสียโฉมประเภทเสียโฉมเป็นยังไงอย่างเช่นนะคะฟันถูกใบหูขวาขาดไปครึ่งหนึ่งนะคะจากตอนบนชิดกับศีรษะเนี่ยถึงกลางใบหูนะคะเมื่อใบหูขาดก็ถือว่ารูปหน้าเนี่ยเสียความงามไปแล้วมันไม่ปกติแล้วอย่างเงี้ยถือว่าเสียโฉมนะคะ หรือว่าประเภทสมองยุบเลยอะไรเงี้ยนะคะอย่างเงี้ยก็ถือว่าเสียโฉมได้นะคะ ถัดมาเนี่ยในเรื่องของการทำให้แท้งลูกก็ถือว่าอยู่ในความหมายของทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัสหรือได้รับอันตรายสาหัสแล้วเหมือนกันนะคะคำว่าแท้งลูกก็คือทำให้เด็กตายในครรภ์ของมารดาก่อนที่จะคลอดออกมานะคะถ้าคลอดมาแล้วแค่1วันนี่ไม่ใช่เรื่องแท้งลูกแล้วแต่อาจจะเป็นเรื่องของ ทำร้ายจน จนอาจจะเป็นเรื่องของฆ่าเขาตายเด็กคนนั้นตายเพราะเด็กมีสภาพบุคคลแล้วนะคะแต่นี้คำว่าแท้งลูกคือทำให้เด็กในครรภ์มารดานั้นเสียชีวิตก่อนที่จะคลอดออกมานั่นเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุที่อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าอันตรายสาหัสได้แล้วนะคะถัดมาก็คือจิตพิการอย่างติดตัว นะคะก็คือรักษาก็ไม่หายในเรื่องของความวิกลจริตนะคะจะมากจะน้อยไม่เป็นไรแต่ว่าไม่หายขาดนั่นเองนะคะ หรือว่าในเรื่องของทุพพลภาพหรือป่วยเจ็บเรื้อรังซึ่งอาจถึงตลอดชีวิตอย่างเงี้ยนะคะก็คือมันจะมีความเห็นของผู้เชี่ยวชาญหรือแพทย์เนี่ยนะคะให้ความเห็นว่าไม่อาจรักษาหายได้แล้วอย่างเงี้ยนะคะคำว่าทุพพลภาพก็คือการเสื่อมเสียสมรรถภาพทั้งทางร่างกายหรือจิตใจก็ได้นะคะไปจากสภาวะปกติไม่สามารถใช้การได้ตลอดชีวิตอะไรพวกนี้นะคะอย่างคนพิการตลอดชีวิตก็ถือว่าอยู่ในความหมายนี้ได้เหมือนกันนะคะทุพพลภาพซึ่งอาจถึงตลอดชีวิตอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าการป่วยเจ็บเรื้อรังซึ่งอาจถึงตลอดชีวิตก็คือเป็นโรคที่รักษาไม่หายขาดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้พวกนี้ถือว่าเป็นอันตรายระดับสาหัสได้นะคะถัดมาก็คือทุพพลภาพหรือป่วยเจ็บด้วยอาการทุกขเวทนาเนี่ยเกินกว่า20วันหรือจนประกอบกรณียกิจตามปกติไม่ได้เกินกว่า20วันคือทำงานไม่ได้เกินกว่า20วันนั่นก็หมายความว่า21วันเนาะถ้า20วันพอดีก็ยังไม่ถือว่าเกินนะแต่นี้เกินกว่า20วันเนี่ยส่วนใหญ่พวกกระดูกหักอะค่ะ เคยฟังคุณหมอที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกระดูกเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเป็นเหตุให้อีกฝ่ายหนึ่งเขากระดูกหักเมื่อไหร่จะมากน้อยเนี่ยกว่ากระดูกจะสมานกันได้เนี่ยแน่นอนยังไงก็เกิน20วันเพราะฉะนั้นสาหัสนะคะในเรื่องของกระดูกหักเพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลานะคะหรือว่าในเรื่องอื่นก็ได้แต่ว่าทำให้เขาจะต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหรือไปทำงานไม่ได้เกินกว่า20วันก็ถือว่าเป็นการทำร้ายร่างกายในลักษณะ ที่ทำให้ผู้ได้รับอันตรายนั้นถึงขั้นสาหัสแล้วนะคะซึ่งโทษก็จะหนักอย่างที่บอกก็คือจำคุกตั้งแต่มีเพดานขั้นต่ำคือ6เดือนสูงถึง10ปีเลยนะคะเป็นไงคะคุณผู้ฟังคะ วันนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่ ทำความเข้าใจได้ง่ายๆนะคะแล้วก็จะได้ทราบมากขึ้นว่าเอ๊ะที่พูดกันว่าทำร้ายร่างกายทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะแต่ขอย้ำนิดนึงว่าทั้งสองกรณีไม่ว่าจะเป็นทำร้ายร่างกายแล้วทำให้ผู้เสียหายได้รับอันตรายระดับธรรมดาหรือว่าผู้เสียหายได้รับอันตรายในถึงขั้นสาหัสเนี่ยนะคะ ต้องผู้กระทำต้องมีเจตนาด้วยนะคะอันนี้คือทั้งหมดที่วันนี้ได้นำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะก็หวังว่าจะให้สาระความรู้ไม่มากก็น้อยแก่คุณผู้ฟังนะคะแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะอย่างที่เกริ่นไว้ในว่าช่วงนี้อากาศเราเปลี่ยนแปลงนะคะก็รุ้นให้หนาวเร็วๆเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าตัวดิฉันเองก็ชอบหน้าหนาวนะคะแต่หนาวมากก็ไม่รู้จะสู้หรือเปล่าใช่ไหมคะเห็นเนี่ยช่างเทคนิคเขาก็ยิ้มสนับสนุนแล้วนะคะจะไม่ไหวเหมือนกันใช่ไหมคะ <laughs> อันนี้เราแอบแซวกันเล็กน้อยนะคะค่ะก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอ ฝากนะคะถ้าอยากจะติดชมแนะนำรายการนะคะก็ส่งจดหมายมาได้นะคะที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ239นะคะ ถนนห้วยแก้วตำบลสุเทพอำเภอเมืองนะคะจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50200ค่ะนะคะหรือว่าสามารถไปคอมเมนต์ได้นะคะเรามีแฟนเพจเรามีเว็บเพจของเราแล้วนะคะก็ตามชื่อรายการเลยค่ะตราชูคู่ชาวบ้านนะคะก็สามารถไปคอมเมนต์ไปอะไรเพื่อจะเป็นกำลังใจหรือว่าจะเป็นคำชมก็ได้นะคะยิ่งชอบเลยนะคะแต่ติก็ดีนะคะเราจะได้ปรับปรุงรายการเพราะรายการเราก็สู่ปีที่6แล้วนะคะและก็แน่นอนท้ายที่สุดต้องไม่ลืมผู้มีพระคุณนะคะอันแรกก็คือคุณผู้ฟังรายการทุกท่านที่ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดนะคะแล้วก็คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะที่สนับสนุนคลื่นให้กับเราได้พบปะกับคุณผู้ฟังนะคะแล้วก็คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยนะคะที่เป็นผู้สนับสนุนรายการนะคะตรงนี้แล้วก็ยินดีที่จะให้ความรู้เผยแพร่ กฎหมายให้กับคุณผู้ฟังหรือประชาชนทั่วไปนะคะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาคุณผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสัปดาห์หน้าจะเป็นหัวข้ออะไรก็ลองติดตามรับฟังดูนะคะเสาร์หน้าเวลาเดิมค่ะ ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มที่ FM 100แห่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ